เฮ้ย แล้วทีมงานเรารออยู่ เห็นว่าลักษณะมันเป็นแบบเหมือน หินที่เป็นรูๆ เฮ้ย เหมือนเจดีย์ ลักษณะคล้ายเจดีย์เป็นยอดๆนะฮะ
ที่นี่ปราสาทหินพันยอดครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมมาหลีเป๊ะผมจะกลับโดยที่ไม่ได้แวะที่ไหนเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการเดินทางมาหลีเป๊ะเนี่ยมันใช้การเดินทางหลายต่อครับ ทั้งรถเรือแล้วก็เครื่องบิน แต่ว่าครั้งนี้ครับผมมีจุดหมายปลายทางก่อนที่จะกลับกทมอยู่ครับ นั่นคือปราสาทหินพันยอดครับ อุทยานธรณีวิทยาแห่งแรกของประเทศไทยครับ ที่นี่มีหลักฐานการกัดเซาะของน้ำครับ มีหลักฐานฟอสซิลหินดึกดำบรรพ์มากกว่าล้านปีครับ ประเทศไทยได้ยื่นเรื่องต่อยูเนสโกครับ จึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานธรณีของโลก แห่งแรกของประเทศไทยครับ ผมได้ศึกษาข้อมูลคร่าวๆนะครับ สนใจมากๆครับ ที่นี่มีแนวหินที่มีลักษณะพิเศษมาก ยอดของเขาเนี่ยเหมือนเจดีย์หลายๆยอดมารวมตัวกันนะฮะ แนวภูเขาแล้วก็ยังเป็นแนวกั้นน้ำให้กับชายฝั่งของสตูลอีกด้วยครับ ตัวผมนั้นชอบหลักฐานต่างๆของธรรมชาติพวกนี้อยู่แล้วครับ มันเหมือนเป็นหลักฐานต่างๆที่บันทึกโลกนี้ไว้ครับ คลิปนี้นะครับเราจะดูความพิเศษที่สร้างโดยธรรมชาติกันครับ
โอเคครับผมยังอยู่ที่ท่าเรือปากบาลาครับกำลังจะไปต่อที่ เขาสามพันยอดครับหลังจากที่ผมกลับมาจากหลีเป๊ะก็จะมาอยู่ที่ปากบาลา แล้วก็จะนั่งเรือนะครับไปต่อจากปากบาลาเนี่ยไปสามพันยอดประมาณ20นาทีครับไม่เกิน เดี๋ยวไปดูนะครับมันเป็นกองหินที่เขาบอกว่าใช้เวลาสร้างจากธรรมชาติเนี่ย หลักพันหลักหมื่นปีนะครับเพราะว่าการก่อตัว โดยหินโดยน้ำโดยอากาศอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากเดี๋ยวไปดูกัน Amazing ที่สตูลฮะถึงท่าเรือแล้ว
เองเหรอ ตัดเองเหรอ ไอ้บัวเทียมเลย
โอเคผมถึง ตรงนี้คือ3,000 ยอดฮะ มันน่าใช้เวลาสร้างในตัวมันนานอยู่ฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสร้างง่ายๆก็คือภูเขาหินปูนทุกลูกก็น่าจะเหมือนกันหมด นะฮะก็คือเราจะเห็นลักษณะยอดของเขานี่ฮะ เป็นยอดเป็นยอดเป็นยอดคือแม่งโคตรพิเศษเลยในตัวมันอะ โอเคมันเป็นภูเขาที่กั้น คลื่นให้กับจังหวัดสตูลด้วยฮะตรงนั้นนะฮะ ดีมากดีมากเดี๋ยวเราจะนั่งเรือตรงนี้นะฮะเป็นเรือคายักนี้ เข้าไปครับเพราะว่าเรือใหญ่เข้าไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันครับผมมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยข้างหลังผมจะเป็นจุดที่ชนพอดีระหว่าง น้ำกร่อยก็คือน้ำจืดนะครับกับน้ำทะเลที่มาจากฝั่งอันดามัน จะมีรอยชนกันอยู่ฮะตรงนั้น โอเคครับเดี๋ยวเรา นั่งเรือเข้าไปครับไปช้าเพิ่มเพราะว่าเมื่อกี้ผมบินโดรนดูข้างบนแล้วก็ดูจุดตัดน้ำที่สวยมากๆครับ มันเป็น Amazing จริงๆที่ น้ำกร่อยกับน้ำทะเลมาชนกันแล้วก็มีเทือกเขาหินปูนตรงเนี้ย บังจังหวัดสตูลพอดีไม่ให้โดนคลื่นใหญ่นะฮะ เป็นจุดที่ รู้สึกว่าธรรมชาติสร้างมาดีมากๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันฮะ สวยมากครับผมสวยมากเป็นหินปูนแล้วก็เป็นคือจุดเด่นเขาคือเป็นรอยแบบ หยักๆอย่างนี้แหลมๆอย่างเงี้ย จุดเด่นของเขาสวยมากอย่างเงี้ย ก็คือมันอย่างเงี้ยแหลมๆนะครับแทงขึ้นมาอย่างเงี้ย สวยจริง ไม่รู้ว่าใช้เวลาสร้างกี่พันกี่หมื่นปีนะถึงจะได้ภูเขาหินปูนลักษณะนี้ ตัวผมเอาจริงเพิ่งรู้จักในปีนี้แหละแต่จริงพี่เรือเขาบอกว่าดังมานานละ เฮ้ย แล้วทีมงานเรารออยู่ จะเห็นว่าลักษณะมันเป็นแบบเหมือน หินที่เป็นรูๆเฮ้ย เหมือนเจดีย์ ลักษณะคล้ายเจดีย์เป็นยอดๆนะฮะ เฮ้ยมีต้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ด้วย ต้นปาล์มหรือเปล่า โอเคเรามาดูลักษณะใกล้ๆของมันนะฮะหินเนี่ยจะเป็นแบบ
เอาของป้อมมาแนวตั้งแล้วกันเนาะ
เหมือนแบบยังไงจะพูดยังไงเดี๋ยว
ถ่ายแนว
มันแบบยึกยือยึกยือฮะ <laughs> ไม่รู้ มันถูก มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะผมยังงงเลยเนี่ย แล้วก็เป็นยอดเจดีย์ขึ้นไปนะฮะ แล้วเป็นหินสีดำเลยนะ แล้วเหมือน ดูดิ ลักษณะพิเศษของเขาเลยนะที่เนี่ย ก็คือจะเป็นยอด ในเวิร์กนี้ก็คือจะไม่ลึกแล้วก็หินข้างล่างนี่จะเป็นสีขาวนะ แต่ว่าในส่วนที่โดนแดดโดนน้ำจะเป็นสีดำ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้ที่สุดยอดจริงๆฮะ
เจ๋ง
มี หอยอยู่นะหอยเล็กๆอยู่ อาศัยอยู่
เมื่อก่อนมันจะ ยุคโอดูวิเชียนในยุคนั้นนะพี่ที่ว่ามีฟอสซิลที่ว่าเขาเจอพี่ก็คือเมื่อก่อน
ครับ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นแผ่นดิน
ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
เนาะ ใช่ครับเป็นแผ่นดินแล้วทีนี้ก็ เกิดคล้ายๆแบบว่า ยังไงโลกมันเปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนแผ่นดินยุบ ก็เลย
น้ำก็ขึ้นมา
ใช่น้ำก็
แล้วมันก็ค่อยๆกัดไปลน
แล้วทีนี้พอสักอีกสัก 500 ล้านปีหรือว่าประมาณนั้นก็คือ
กำลาอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
มันก็โผล่ขึ้นมาใหม่อีก
อ่า
<laughs> แต่ทีนี้พวกสัตว์ฟอสซิลมันจะเป็นประเภทสัตว์ทะเล
อ่า
แล้วทีนี้ก็ มันจะฝังอยู่ในเนื้อหินก็
ใช่ผมเห็นแล้วมีหอยอยู่เยอะมากเล็ก
ใช่ใช่
มันก็ค่อยไปทำเป็นที่อยู่ของมันใช่ไหม
ใช่ครับ
จนกลายเป็นรูๆอย่างนี้
อ่า
โอเค
ทั้งแบบน้ำกัดเซาะบ้างฝนอะไรก็
ฝนลงมาอีกก็เป็นร่องหิน
ทุกอย่างเลยแบบว่า ก็ใช้เวลาก็ไม่รู้กี่ร้อยล้านปีเหมือนกันนะพี่
เนาะก็คือคุณสมบัติทุกอย่างทำให้มันกลายเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอเค
เพราะว่ายุคนั้นมันจะเป็นยุคภูเขาไฟมันพอภูเขาไฟระเบิดปุ๊บมันจะเป็นฝนกรด
อืมอืม อืม อ่า
เขาเรียกฝนกรด
ครับ
อ่า
อืม อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าช่องนี้กันฮะแต่ว่าน้ำมันเยอะอาจจะไปได้ไม่สุดครับ
เนี่ยฝั่งนี้ก็รอดได้เหมือนกันเดียวกันเขาบอก
อันนี้เราลอดถ้ำนี้ครับ
อืม
โอโรวิเชียนแล้วก็แคมเบรียน
อ่า มันจะเห็นไหมนะ เราจะเข้าช่องน้อยๆอ้าวไม่ได้เข้าเหรอคะ
เข้าครับเข้าหยุดก็โอเคนั่งได้ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังระวัง ระวังครับระวังเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
เราลอง เข้าไปดูครับในถ้ำ
แต่ว่าเปิด
ผมจะเปิดแฟลชดิผมจะเปิดเลย
มันเห็นภาพไหม โอเคโอเค เยี่ยมเลย
สุดยอด
แหลมเลยไหมพี่
เออ
ครับระวัง
กล้ามท้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียว
มันจะไปโผล่ไหนพี่
ออกทางที่ว่าธนาคารเมื่อกี้พี่
สุดยอด
ชอบโอเค แล้ว
โอ้โหผมต้องนอนครับต้องนอนครับเพื่อนๆ ออกกลับมาเกือบชนครับผม
เพราะว่าจุดนี้ได้ลุ้นระทึก
เฮ้ยสุดยอด
โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ครับสุดยอดตรงนี้นะครับ
เขาบอกถึงตรงนี้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูครับ
มุมนี้นะครับสุดยอดพอเห็นแสงสว่าง
เฮ้ยแสงสว่างแล้วครับ
โอเค
ไหนครับอยากเห็นครับผมสวยขนาดไหน
โอเคครับ ผ่านแล้ว แบบว่า ได้การพบใช่ไหมพี่
โอ้โห โอเค ผมเป็นข้างนอกแล้วครับ สวยมากเพื่อนผมต้องนอนตลอดเพราะผมตัวใหญ่ โอเค อ่ะขึ้นนั่งแล้วนะฮะ
โชคดีที่ว่าเรามาแบบน้ำลดให้พอดีเลย โอเคนะพี่น้อง
สุดยอดเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ได้ โอ้มีน้ำค้างเยอะมาก
อันนี้เมื่อก่อนก็คือจะเป็น ที่ซุ่มของโจรสลัดนะครับ
เหรอครับอ๋อสมัยก่อนเลยนะ
ที่ว่าปล้นสะดมเรือ
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีถ้ำที่ว่าเขาเก็บพวกเสบียงพวกอะไรที่เขา
สวยมากครับสวยมาก นี่น้ำค้างฮะ โอเค อุ้ย สวยมากครับผมสวยมากสวยมาก unseen เลยจริง unseen unseen เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราต้องกลับไปที่เรือนะฮะแล้วเรือจะพาเราไปที่เขาเรียกว่าอ่าวที่เป็นรูปหัวใจฮะ เดี๋ยวไปต่อที่ station ต่อไปกัน เอามีช่องอะไรอีกใช่ไหม นู่นรูเล็กนะ หลังจากที่เรามาสามพันยอดนะฮะข้างหลังตรงนู้นเลยเนี่ย จะเป็นถ้ำหัวใจครับอีกที่ไม่ใช่ถ้ำอ่าวหัวใจอีกที่หนึ่งตรงนี้เราแวะกินข้าวกันก่อนนะฮะ ตรงนี้ฮะเป็นจุดที่แวะกินข้าวกันก่อนประมาณ15 นาที20 นาที
ขาแล้ว ขา
พี่สวมรองเท้าด้วยนะพี่นะคือมันจะเป็นโขดหิน
โอเคหลังจากที่เรากินข้าวครับ เราจะมาดูอ่าว ที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็ เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวโต๊ะบะนะฮะกับหัวห้องผมใช้กล้องหน้า อ่าวโต๊ะบะ ก็เขาบอกว่ามีป้ายว่าระวังลิงแย่งอาหาร ระวังลิงขโมยสิ่งของมีค่า ให้ดูครับลักษณะ ที่ท่องเที่ยวอุทยานของ ที่ท่องเที่ยวอุทยานธรณีสตูลครับ ก็จะแบ่งจริงๆมีเยอะนะ มีเยอะกว่าชายฝั่งเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน
ไซลูเรียน
แต่ว่าตัวใหญ่ก็คือเห็นชัดจะอยู่มุม
เป็นอะไรอ่ะ
มันจะ เป็นแร่พี่
โอเคครับตอนนี้เราถึงจุดที่เป็นอ่าวหัวใจนะแต่ผมยังไม่เห็นเขาบอกว่า เราต้องไปถ่ายรูปตรงเนี้ย แล้วย้อนออกมาอย่างเงี้ยฮะแล้วเขา มันจะเป็นรูปหัวใจนะเขาบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวรอคิวอยู่ครับตอนนี้พื้นที่แคบแล้วคนเยอะนะครับรอคิวกันถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวไปให้ดูเฮ้ย นี่ต้นในนี่ ต้นอะไรวะผมนึกไม่ออกต้น อ๋อเป็นต้นเตยนะครับไม่ใช่ต้นงิ้วคิดออกต้นเตยนะใบแบบนี้
พอดีเลย
จังหวะนี้ใกล้เห็นเป็นหัวใจแล้วฮะใกล้ถึงละใกล้ถึงละ เนี่ยตอนแรกผมคิดว่ารูนี่ใช่ไหม รูนี้ใช่ไหม อ๋อตอนแรกนึกว่านี้จริงๆรูนี้ครับผม จริงๆลักษณะหินที่สตูลเนี่ย แถบนี้เขาจะคล้ายๆกันนะเขาจะเป็นหินปูนที่แบบเป็นแฉกๆแหลมๆน่าจะดูเนี่ย
แต่ดูต้องมานั่ง
กับหัวใจก็คือนี้
หัวใจมรกต
นะฮะ ตรงนี้ โอเค mission complete ฮะได้ยืนตรงนี้ นี่ฮะ รูหัวใจ เรามาถึงนะครับ mission complete โอเคขอบคุณครับ
ไม่ใช่รูหัวใจมันข้ามหัวใจ
โอเคจบภารกิจครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายครับแต่ก็เขาจะมีร่องทางเดินไว้ให้เดินฮะเป็นหินปูลักษณะเนี้ยก็เกาะไปแล้วก็เอาเท้าจิกไป คิดว่าผ้าใบ ครับดีที่สุดนะฮะ ก็สำเร็จไปฮะภารกิจนี้ ที่ เขาเรียกว่าอะไรเขาหัวใจหรืออ่าวหัวใจ
อ่าวตู้ปะ
อ่าวโต๊ะบะ จุดถ่ายรูปหัวใจนะ
หัวใจที่
ผาหัวใจอ่ะ
ไปทะเล
อ่าวโต๊ะบะเป็นจุดถ่ายรูปผาหัวใจครับ สำเร็จ สุดยอด
มีหลายจุดเหมือนกัน
ครับก็เสร็จภารกิจครับที่สามพันยอดแล้วก็อ่าวโต๊ะบะที่เรามาถ่ายผาหัวใจกันนะครับเรียกว่าผาหัวใจก็ได้ อะไรก็ได้นะฮะที่เป็น <laughs> สื่อถึงหัวใจนะฮะคือถ้าเกิดว่าท่านมาเที่ยวที่สตูลจะไป หลีเป๊ะ หรือว่าจะอยู่ที่สตูลก็ตามผมคิดว่าการมาที่เนี่ยมันประมาณนั่งเรือประมาณ20 นาทีครับ ถ้าท่านมาหลีเป๊ะท่านอย่าเพิ่งรีบกลับ ท่านกลับไฟเย็นหรือค่ำหน่อยนะฮะเอาไว้ที่นี่ก็เป็น Amazing ที่ ธรรมชาติสร้างไว้ใช้เวลาเป็นหมื่นๆปีนะจากคำบอกเล่า โอเค ประมาณนี้ครับผม นี่คือ สามพันยอดแล้วก็อ่าวโตบะนะครับผาหัวใจ บ๊ายบายครับ